บรรยากาศยามแลงอยู่ที่เมืองยมราช แขวงคำม่วน อันนี้เป็นคลองระบายน้ำของบริษัทไฟฟ้าน้ำเทือนน้ำเทินสอง บรรยากาศทิววิวทิวทัศน์ธรรมชาติงามขนาดเลย สายน้ำนี่มันไหลมาแต่พุ่นแหละนากาย สวยงามอีหลี ทางหน้าเป็นตัวเมืองยมราช แล้วเขาก็จะเฮ็ดขัวเฮ็ดสะพานข้าม บรรยากาศสุดๆไปเลยเนาะ อ้อมรอบไปด้วยภูผาหินปูน อยู่ทางหน้าก็มีขัวข้ามคือกัน เป็นขัวข้ามได้เฉพาะรถจักรรถถีบสวยงามอีหลีพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติที่เมืองยมราชแขวงคำม่วน ผาหินปูนอยู่ทางหน้าจะมีจุดชมวิว เขาเอิ้นว่าผากระต่าย ผากระต่าย มีจุดชมวิวอยู่ทางด้านเทิงเนาะ สวยงามขนาด น้ำใสขนาดเลยน้ำเนาะ น้ำนี้จะไหลไปสู่น้ำเซบังไฟ เซบังไฟไหลสู่น้ำของ